ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนแฟน UK ทำงานประจำเงินเดือน 20,000 วีซ่าผ่านยากไหม
แล้วไม่ล่ะคะไม่
ขออภัย เซตใหม่ก่อน <laughs>
อืม
ลืมเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่ลืมไม่ใช่ เอา ครับ เอาใหม่ ขอวีซ่า
เปิดยัง
เปิดแล้ว
ยังไม่เปิดโอ้ย
เปิดแล้วฮะ นี่ไงกระพริบอยู่เนี่ย
มันกระพริบต้องคือมันไม่ได้
อ้าวตาย ลืมอีก
อืม
ครับ ขออภัยเอาใหม่ เยี่ยมเยียนแฟน UK ทำงานประจำเงินเดือน 20,000 วีซ่าผ่านยากไหม ครับ ก็เป็นหัวข้อ GoNoGuide วีซ่านะ ที่ออกจะมาเล่าเคสต่างๆ แล้วก็วิเคราะห์ทำไมผ่านทำไมไม่ผ่าน แล้วควรจะเตรียมเอกสารยังไงบ้างครับ ทีนี้คือ UK เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นนะ <laughs> หมายถึงว่าแตกต่างอ่ะ คือต้องระวังเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนี่เอาเรื่องเตือนมาก่อน เกี่ยวเรื่องการเงิน ห้ามยัดเงินก้อนใหญ่เด็ดขาด ผู้ยื่นน่ะ คือช่วง เราจะต้องส่ง statement 3 เดือนใช่ไหมขอให้เป็นธรรมชาติ อย่าระดมฝาก เพราะว่าต่อให้มีผู้เชิญก็ตามวีซ่าก็จะโดนปฏิเสธ ต่อให้มีผู้เชิญ ครับ ก็การฝากเงินก้อนใหญ่ก็หมายความว่าเป็นเงินที่ไม่ใช่รายได้ของเรา แล้วก็เป็นเงินที่นอกเหนือจากงานประจำ คือเราสมมุติว่าเราทำอย่างเคสเนี้ยบอกว่าเงินเดือน 20,000แล้วก็ควรจะมีเข้าบัญชีประมาณ 20,000 หรือมากน้อยกว่านั้น นิดหน่อยใช่ไหมอันนี้ก็คือถ้าเงินก้อนใหญ่ก็ฝากมาเลย 20,000 30,000 15,000 หมื่นหมายถึงว่าระดมฝากแล้วก็บางคนร้ายกาจมากก็คือมาระดมฝากแค่ 3-4 วันก่อนยื่นวีซ่า ครับก็ถ้าอย่างนั้นหมอก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ก็คือ ห้ามนะห้ามแต่ว่าถ้าเกิดทำเผลอทำไปแล้วก็ต้องทำจดหมายชี้แจงว่าเงินก้อนนั้นได้มาจากไหน ครับก็คือโดนปฏิเสธกันมานักต่อนักแล้วเรื่องของการเงินนะครับส่วนของผู้เชิญเองก็เหมือนกันคือผู้เชิญ ยังไงก็ได้ผู้เชิญไม่ซีเรียสแต่ว่าขอว่าผู้เชิญต้องมีเงินเพียงพอกับจำนวนวันที่เชิญด้วย ก็เคยมีแบบว่า คุณผู้เชิญ มีเงินน้อยเกินไป เราปฏิเสธวีซ่าคุณอ้าว ฉะนั้นอ๊อฟก็เลย แนะนำว่าจำนวนวันไม่ต้องเยอะหรอกที่เราขอ นะครับ ประมาณสัก15วันหรือ10วันหรือกี่วันก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าเยอะ เพราะว่าเวลาได้วีซ่าเนี่ยเขาก็จะให้6เดือนอยู่ดี จะขอ10วัน จะขอ30วัน จะขอ3เดือน ตอนได้วีซ่าก็จะได้6เดือนอยู่ดี ฉะนั้นก็เคยมี เชิญตั้ง3เดือน ก็โดนปฏิเสธ บอกว่า ผู้เชิญมีเงินน้อยเกินไปอ้าวถ้างั้นเราก็ขอน้อยๆแล้วกัน คือมันไม่ได้เป็นหลักการจากที่ไหนหรอก คือออฟก็เอาจากประสบการณ์นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็โอเคผ่านอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเอาแค่10วัน15วันก็พอนะ ถึงแม้จะเป็นเยี่ยมเยียนก็ตาม เพราะว่าจากสูตรของออฟอ่ะ ก็ผู้เชิญต้องมีเงินเท่าไหร่ ก็คือ 2,500 บาทคูณจำนวนวันที่ไป แล้วก็บวกค่าเครื่องบิน 40,000 ฉะนั้น ถ้าเราจะไปตั้งสมมุตินะ บางคนบอกจะไป90ใช่ไหมก็ 2,500 คูณ 90 ไปเลย 200,000 กว่า บวก 40,000 อีกก็เป็น 260,000 270,000 นู่นแหละ ถ้าเกิดมีพออยู่แล้วก็แล้วไปนะ แต่ว่าถ้ามีไม่พอก็ไม่ต้องเชิญจำนวนวันเยอะหรอก เดี๋ยวได้วีซ่าระยะเวลา 6 เดือนอยู่ดี คืออยู่ได้รวด 6 เดือนเลยครับ โอเค เราเอาเรื่องการเงินมาเตือนไว้ก่อนนะสำหรับ UK ซีเรียสมาก ทั้งผู้ยื่นห้ามยัดเงินก้อนใหญ่ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ มีผู้เชิญอยู่แล้วไปฝากทำไม นะ มีน้อยก็มีน้อย ไม่มีก็ไม่มีนะ แต่ว่าผู้เชิญอ่ะจะ อย่าก็แนะนำเฉยๆไม่ได้บังคับ ก็แนะนำให้เชิญจำนวนวันแค่ 10-15 วันก็พอ ครับ เพราะว่าผู้เชิญก็ต้องมีเงินเพียงพอด้วย ทีนี้คือ ก็เป็นเคสเยี่ยมแฟน UK ก็คืออังกฤษ ซึ่ง นี้เขาเล่าจากจดหมายแนะนำตัวก่อน ก็โอเค ผู้ยื่นอายุ 36 ครับ ส่วนผู้เชิญก็เป็น ทำงานประจำแล้วกัน เกี่ยวกับ production แห่งหนึ่ง ที่อังกฤษก็ผู้ยื่นทำงาน ประจำที่โรงพยาบาล แต่ไม่ใช่พยาบาล <laughs> ทำงานโรงพยาบาลไม่ได้เป็นพยาบาลเสมอไปนะฮะเป็นทำงานธุรการเฉยๆครับ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เงินเดือน จริงๆแล้ว 14,000 แต่ว่ามีค่า OT อีก 6,000 ก็เลยเป็น 20,000 ซึ่งในใบรับรองงานก็ควรจะมีระบุเอาไว้นะ ว่ามี OT อีกเท่านี้นะ เพราะว่าถ้าใบรับรองงานระบุแค่เงินเดือนประจำนะ มันก็คือ 14,000 นะ มันไม่ใช่ 20,000 ซึ่งในใบสมัครเขาก็จะถามอีกนะ ว่าคุณรายได้เท่าไหร่ คือเขาซีเรียสมากตั้งแต่ใบสมัครแล้วเรื่องเงินนะครับ งั้นเดี๋ยวค่อยย้ำอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับใบสมัคร ก็คือทำงานประจำที่โรงพยาบาล เป็นเกี่ยวกับงานธุรการไม่ได้เป็นพยาบาล เงินเดือนที่แท้จริงคือ 14,000 แต่มี OT ก็เลยกลายเป็น 20,000 ก็คือเงินเดือนน้อยมากนั่นแหละ ทำมาตั้ง10 ปี ครับ ก็ ถ้าจะไปเองเนี่ยไม่มีทางแน่ๆ ก็เลยต้องมีผู้เชิญ ซึ่งก็คือแฟนชาวอังกฤษ ครับ อยู่เมืองลิเวอร์พูล ก็ตามสูตรของเรา เราก็ให้เชิญแค่ 11 วันก็พอก็คือคิดจำนวนวันเอาเอง แต่ว่าขอแบบไม่เยอะ ครับ แล้วก็ รู้จักกันทางออนไลน์มาประมาณ1 ปี ครับก็คุยกันทางออนไลน์ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ คุยกันมาสักประมาณ3 เดือนเขาก็มา ประมาณ2 สัปดาห์ครับมีเวลาไม่เยอะ ก็ เดินก็คือ ทำงานอยู่กรุงเทพไงก็ไปที่ต่างๆในกรุงเทพแล้วก็ไปชลบุรีด้วยก็คือพัทยาครับก็คือเที่ยวที่กรุงเทพกับพัทยา มีรูปภาพยืนยัน อันนี้สำคัญต้องมีรูปภาพยืนยันว่า ผู้เชิญเคย มาเที่ยวแล้วมาเจอเราจริง ครับสถานทูตถึงจะยอมดูเอกสารของผู้เชิญถึงจะเชื่อว่าเป็นแฟนถ้าเขาไม่เชื่อว่าเป็นแฟนเขาก็ปฏิเสธเลยเพราะว่าการเงินของผู้ยื่นไม่พร้อมอยู่แล้วแน่นอน ครับก็คือ จุดประสงค์ของการเชิญก็ เป็นแฟนกันก็รักกันแล้วก็อยากจะให้ไปเยี่ยมครอบครัว ที่เมืองลิเวอร์พูล แล้วก็ เมืองลิเวอร์พูลนี่สวยงามมากแล้วก็ยังรอบๆนั้นก็ยังมีอีกหลายเมืองที่ดังๆใช่ไหมแมนเชสเตอร์ลอนดอนซึ่งต้องไปลงเครื่องลอนดอน ครับก็เที่ยวอยู่3เมือง เพราะว่าไปแค่11 วัน11 วันใช่ไหมจะ ไปมากกว่านั้นก็ดูจะเวอร์ไปหน่อยครับฉะนั้นจะไปที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับไปจำนวนวันน้อยนี่ใช่ไหมที่ก็เราให้ไปน้อยเองอ่ะฉะนั้น ก็เที่ยวแค่นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ สถานที่เที่ยวสำคัญในเมืองลิเวอร์พูล อย่างแอนฟิลด์สเตเดียมโอลด์แทฟฟอร์ดอะไรอย่างนี้ก็ใส่ไป ครับแล้วก็ผู้เชิญ ก็การันตีเรื่องการเงินว่าจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างอยู่แล้วอันนี้ต้องใส่ ก็เอาคิดว่าอย่างนั้นต้องใส่เพราะว่าเขาจะได้รู้ไง ว่าจะต้องไปดูการเงินผู้เชิญนะ <laughs> ของผู้ยื่นไม่พร้อม คือแต่เราต้องส่งผู้ยื่นต้องส่งก็จะมีคนถามอยู่เรื่อยๆว่ามีผู้เชิญการันตีแล้ว แฟนออกเงินให้แล้วเราต้องส่งไหม statement การเงินของเราเราก็ต้องส่งครับเพราะว่า ก็จะถ้าสำหรับคนที่ทำงานอยู่เนี่ยก็จะสามารถเช็คได้ไงว่าทำงานจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยซีเรียสเรื่องเงินมากยังไงผู้ยื่นต้องส่ง <laughs> เพราะเขาถามเรื่องเงินหลายคำถามเลยในใบสมัครนะ แล้วก็คือเช็คเงินเดือนเราด้วยว่าได้จริงหรือเปล่าหรือรายได้ที่เราอ้างหรือถ้าไม่ได้ทำงานแฟนส่งเงินก็จะเช็คได้อีกว่ามีเงินเข้าจริงตามที่บอกหรือเปล่า ครับ แล้วก็ สุดท้ายคือความผูกมัดกับประเทศบ้านเกิดโดยเฉพาะไอ้ประเทศเนี้ยยิ่งต้อง เขาเรียกอะไรต้องใส่ แต่ว่าจะมีมากมีน้อยแล้วแต่คนเพราะว่าเวลาเขาปฏิเสธก็เหมือนกับหลายๆที่ก็คือกลัวว่าจะไม่กลับประเทศ สำหรับคนนี้ก็คือต้องกลับมาทำงานแล้วก็อ้างเลยทำมา10 ปีแล้วฉะนั้นดูจากใบรับรองงานได้หรือใบรับรองงานเนี่ยเป็นตัวยืนยันนะยิ่งอายุงานนานก็หมายความว่า มันเหตุผลมันน้อยอ่ะที่จะหนีอ่ะถูกป่ะถ้าเพิ่งเริ่มงานแค่ไม่กี่เดือนนี้อันนี้ก็คืออาจจะเรื่องงานอาจจะค่อนข้างน้ำหนักค่อนข้างเบา ครับแล้วก็จะต้องมี ถ้าได้ ที่ดินเป็นมรดก ครับก็แสดงว่าจะต้องมีโฉนดที่ดิน ครับก็คือโดยรวมประมาณนี้ก็คือสรุปว่าผู้ยื่นทำงานประจำเงินเดือน ที่แท้จริงคือแค่ 14,000 แต่มี OT 6,000 ก็เลยเป็น 20,000 แล้วก็ได้รู้จักกับแฟนชาวอังกฤษ มาประมาณ1ปี คุยกัน3เดือนก่อนแล้วก็เขาก็มาเยี่ยม ประมาณ14วันแล้วหลังจากนั้นก็เชิญ ก็แสดงว่าหายไปประมาณครึ่งปีถึงได้เชิญอะไรเงี้ยนะ ครับแล้วก็ความผูกมัดก็มีเพียงแค่กลับมาทำงานแล้วก็มีที่ดินที่ได้มรดกมา ครับทีนี้ สำหรับใบสมัครของ UK เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงอ๊อฟก็เลยต้องอธิบาย คือเขาก็จะมีถามด้วยนะว่าคุณทำงานประจำมีรายได้ เดือนละเท่าไหร่ คือคุณทำงานหรือเปล่าอันแรกคุณทำงานหรือเปล่าถ้าทำติ๊กว่าทำก็ได้เดือนละเท่าไหร่ ถ้าติ๊กว่าไม่ได้ทำ ครับคุณมีเงินเก็บเท่าไหร่ ก็ต้องตามความจริงนั่นแหละเพราะเราจะต้องส่ง statement ใช่ไหมแต่ก็จะมีอีกว่าคุณมี ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเดือนละเท่าไหร่ ซึ่งอ๊อฟมีพูดวิดีโออยู่นะเกี่ยวเรื่องเงินพวกนี้ ซึ่งมันนานแล้วอ๊อฟจำไม่ได้อ๊อฟพูดอะไรไป <laughs> แต่ว่าอ๊อฟยังจำหลักการมันได้อยู่ <laughs> ครับมีคนมาติดต่อเรื่องนี้กับGoNoGuideอยู่เป็นช่วงๆฉะนั้นก็ คุณมีค่าใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ซึ่งส่วนมากเนี่ยอ๊อฟจะพยายาม ไม่ให้มันเยอะเกินไป คือบางคนก็ได้เท่าไหร่ก็หมด ได้ 20,000 ก็จ่าย 20,000 อะไรอย่างนี้อ๊อฟ มองว่าเดี๋ยวเขาจะหา จะบอกว่าคุณแบบ กลับมาแล้วคุณก็เงินไม่เหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราก็เลยจะพยายามให้ไม่เกิน 70% ของ เดือนฉะนั้น หรือถ้าใครเงินเดือนเยอะก็อ๊อฟจะใส่แค่ 50% ไอ้คำถามนี้นะคุณมีรายจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่อย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าไอ้นี้ 20,000 ใช่ป่ะเอาก็จะใส่แค่ บังเอิญเงินเดือนไม่เยอะก็ถ้าใส่น้อยเกินไปก็ดูแปลกๆก็จะใส่แค่ 14,000 อย่างเงี้ยก็จะให้มีเหลือนิดๆหน่อยๆ ครับอ๊อฟคิดว่าเขาไม่ได้มานั่งบวกตัวเลขขนาดนั้นว่า ไอ้มันจะมี statement ว่าเราจะมีรายรับ กับรายจ่ายใช่ไหมซึ่งทำงานประจำก็คงมีรายรับอยู่นานๆทีเดือนละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยก็ แต่ว่ารายจ่ายเนี่ยอาจจะเพิ่มฉะนั้นก็เขาคงไม่ได้มาบวกขนาดนั้นก็เอาประมาณก็คือให้ รายจ่ายมัน จ่ายแล้วมันยังเหลือ นะครับก็ประมาณ5ใส่สัก 50-70% ของรายได้ แล้วก็คุณกะจะใช้จ่ายตอนไป UK เท่าไหร่มี2จ่ายนะจ่ายส่วนตัวชีวิตประจำวันเดือนละเท่าไหร่ ซึ่งบอกไปแล้วกับอีกอันนึงก็ คุณกะจะจ่ายตอนไป UK เท่าไหร่ซึ่งส่วนตัวแล้วก็จะใส่น้อย ใส่น้อยเพราะว่ามีผู้เชิญอยู่แล้วถ้าเราไปใส่แบบว่า100,000หรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าอ้าวไหนเงิน100,000ของคุณมาจากไหนครับก็คือมีผู้เชิญคือเราใส่ศูนย์ไม่ได้ เขาในใบสมัครไม่ให้ใส่ศูนย์เราก็เลยใส่ตัวเลขน้อยๆหลักพันหลักหมื่น ต้นๆอะไรก็ว่ากันไป ครับแล้วก็ จะมีผู้ออกค่าใช้จ่ายใน UK ให้เท่าไหร่ นี่แหละเราเลยต้องหมายถึงว่าคนที่สปอนเซอร์ ผู้เชิญอ่ะเขาจะออกเงินให้ไป UK เท่าไหร่นี่อีกคำถามหนึ่ง นะฉะนั้นก็ เราเลยต้องให้จำนวนวันมันน้อยไงเพราะว่าเดี๋ยวใส่เวอร์เกินแล้วผู้เชิญมีเงินถึงหรือเปล่า ถ้าใส่เวอร์แล้วผู้เชิญเงินไม่ถึงก็ โดนปฏิเสธเหมือนกันครับมี ฉะนั้นก็ เลยการเงินนี้เราเลยต้องรัดกุมนิดนึงสำหรับ UK นะครับ ก็คือสรุปว่ามี3จ่าย ของผู้ยื่น2อันก็คือจ่ายชีวิตประจำวันเดือนละเท่าไหร่จะจ่ายตอนไป UK เท่าไหร่ครับซึ่งแต่ไป UK นี่ขอน้อยๆหน่อยนะแล้วก็ผู้เชิญจะจ่ายให้เท่าไหร่ คือออกค่าใช้จ่ายอ่ะ ที่จะไป UK ให้เท่าไหร่ ครับก็เอาตามจำนวนวันที่ไปก็สูตรบอกไปตอนต้นนะครับ ทีนี้ สำหรับเคสนี้ส่งอะไรบ้าง แน่นอน เราจะขอวีซ่าเยี่ยมเยียนแฟนฉะนั้นอันดับหนึ่งเลยในความคิดของเราก็คือความสัมพันธ์กับผู้เชิญก็คือต้องส่ง ในที่นี้ก็เป็นแฟนฉะนั้นเราก็จะมีแค่รูปถ่ายนะรูปถ่ายคู่ก็ต้องส่งให้เยอะที่สุด ตอนที่เขามาก็คือถ่ายกันไว้ให้เยอะที่สุดถ่ายให้เห็นหน้าชัดๆเลย แล้วก็รูปคุยวิดีโอคอลนะ สมัยก่อนก็เป็นแชทตัวอักษรนั่นแหละแต่สมัยนี้ก็คุยเห็นหน้าได้ใช่ไหมก็เอาคุยเห็นหน้าดีกว่า ครับก็อย่างละ 20-30 รูปเลย นี่คือหลักฐานความสัมพันธ์คืออย่างที่อันดับแรกของปกติถ้าเป็นที่อื่นเราก็จะบอกว่าเอาความสัมพันธ์ก่อน <laughs> เป็นอันดับแรก ที่วัดว่าเราจะผ่านไม่ผ่านแต่ว่าของ UK เนี่ยเอาคิดว่าเรื่องเงินก่อน <laughs> การระวังเรื่องเงินก่อนนะระวังยังไงก็ตอนต้นที่บอกไปแล้วก็ ทวนสั้นๆก็คืออย่ายัดเงินก้อนใหญ่หมายถึงผู้ยื่นแหละ ให้เป็นธรรมชาติมีก็มีไม่มีก็ไม่มี ครับส่วนผู้เชิญก็มีเงินให้เพียงพอกับจำนวนวันที่เชิญฉะนั้นก็เลยให้เชิญจำนวนวันแค่สัก 10-15 วันก็พอเพราะว่าถ้าเชิญหลายเดือนปุ๊บก็ต้องมีเงินเยอะตามไปด้วยเสร็จแล้วก็ เรื่องการเงินก็คือ ในใบสมัครที่บอกไปแล้วครับก็คือ กลับไปดูแล้วกันเดี๋ยวมันจะยิ่งจะยาวครับก็คือเรื่องเอาเรื่องเงินก่อนเสร็จแล้วก็เรื่อง ความสัมพันธ์ต่อมา เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เชื่อว่ารู้จักกันจริงเขาก็จะไม่ดูเอกสารผู้เชิญเลยนะ ฉะนั้นก็ มีรูปถ่ายด้วยก็คือเขาก็ได้เอกสารไปใช่ไหมเขาก็เปิดบอกโอ้โหรูปเพียบเลยโอเครู้จักกันจริง ไหนผู้เชิญคือ เป็นยังไง ครับผู้เชิญมีอะไร ของ UK นี่เรียกว่าไม่มีเอกสารทางการอะไรเลยฉะนั้นผู้เชิญที่จะส่งก็คือต้องส่งจัดเต็มนิดนึง ครับก็คือไม่ได้ต้องทำใบการันตีใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นผู้เชิญต้องส่งจัดเต็มจัดเต็มก็คือพาสปอร์ตตราประทับเข้าไทย ยืนยันว่าเคยมาไทยจริง จดหมายเชิญ ครับจดหมายเชิญ จะเขียนด้วยลายมือก็ได้นะ หรือเขียนหรือพิมพ์เอาก็ได้แล้วแต่ ครับแต่ว่า ครับแล้วก็ จดหมายเชิญก็คือเหมือนว่าเชิญเพราะอะไรบรรยายความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วแต่เขาละกันไม่เรื่องนี้ไม่ได้ซีเรียสมากแต่ขอให้มี ครับเพราะว่าบางคนก็แบบเขียนมาสั้นมากเลยอะไรเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับรูปนั่นแหละผู้เชิญก็จะเขียนยังไงก็แล้วแต่ผู้เชิญละกัน นะครับไม่ได้บังคับ บางคนก็มาให้GoNoGuideทำก็แล้วแต่นะครับ คือเหมือนว่ายังไงก็ต้องมีแต่ว่าจะเขียนยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนถัดมาก็คือสำคัญสุดๆเลยก็คือ statement การเงินบัญชีธนาคารของผู้เชิญย้อนหลัง3เดือนที่ต้องมีเงินให้เพียงพอ ฉะนั้นก็ แต่ถ้าเกิดว่าให้แนะนำนะเป็นตัวเงินปอนด์เลยนะถ้าให้แนะนำนะ ซึ่งไม่ได้ฟันธงนะว่าจะต้องมีเท่านี้ถึง จะผ่านหรือไม่ผ่านหรืออะไรแต่ให้แนะนำก็ 5,000 ปอนด์ หรือถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ก็เอา 2,500 บาทคูณจำนวนวันที่ไป แล้วก็ บวกกับ เงินอีก 40,000 ก็เป็นเงินบาทใช่ไหมแล้วก็ไปคูณไปเปลี่ยนเป็นเงินปอนด์เอาทีหลังอย่างเช่นว่าไป15วันก็ 2,500 คูณ 15 ก็ประมาณเกือบ 40,000 แล้วก็บวกอีก 40,000 ค่าเครื่องบินก็เป็น 80,000 อย่างเงี้ยก็คือที่ผู้เชิญต้องมีหรือถ้าเผื่อไว้หน่อยก็ได้ ครับแล้วก็ที่เหลือ เรื่องงานเรื่องทรัพย์สินถ้ามีก็ส่งไปหรือถ้าเกษียณก็เอกสารรับเงินเกษียณก็ส่งไปนะครับ ส่วนผู้ยื่น อื่นๆของเขาก็ มีเรื่องของที่ดิน ซึ่งอันนี้จะส่งแล้วแต่ใครมีนะ ถ้ามีก็แล้วอยากให้แน่นขึ้นก็ส่งครับแต่ว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีสูติบัตรลูกมีลูกด้วย เราไม่ได้ใส่ไปในนั้น เอาไม่ใช่ดีของตัวเอง <laughs> ส่งของตัวเองทำไม ครับไม่มีลูกไม่มีลูก ครับก็คือมีแต่ที่ดินอย่างเดียว โอเค ครับก็ถ้าเกิดแล้วแต่เรามีก็ถ้ามีใครมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มีทะเบียนอยู่ก็ส่งด้วยก็ได้แปลเองก็ได้นะ แต่คือต้องเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าแปลเองก็ได้ ครับหรือถ้าเกิดใครแปลไม่เป็นก็ติดต่อGoNoGuideได้ โอเคแล้วก็ เคสนี้ความเสี่ยงก็คืออะไร อ่ะความเสี่ยงก็คือของเคสนี้ ถึง อายุงานนานแต่รายได้ไม่เยอะ วีซ่าจะผ่านไหมก็ต้องบอกได้เลยว่า ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่อายุงานนี่ทำให้เราน่าเชื่อถือแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน มีเงิน0 บาทก็ได้ถ้ามีผู้เชิญ นะแต่แค่ว่าผู้เชิญเองอ่ะจะต้องมีเงินเพียงพอในกรณีของ UK เนี่ยเขาจะดูการเงินผู้เชิญ ว่าพอไหมฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเชิญแค่ 10-15 วันก็พอแล้วเวลาได้วีซ่าก็จะได้6 เดือนอยู่แล้วฉะนั้นไม่เขาเรียกนะไม่ต้องเชิญจำนวนวันมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ให้ ว่าผู้เชิญต้องมีเงินมากตามไปด้วยนะครับแล้วก็ ความสัมพันธ์ก็คือรู้จัก จุดอ่อนที่2ก็คือรู้จักทางออนไลน์ แต่ว่าเพิ่งรู้จักกันแค่ปีเดียว ซึ่งมันก็ไม่ได้มีหลักฐานนะ <laughs> ว่าเจอกันคุยกันครั้งแรกเนี่ยวันเดือนปีไหนมันมีไหมหลักฐานไม่เคยมีใครส่งให้เราดูสักทีฉะนั้นเขาจะนับหรือเปล่าว่าปีหนึ่งเขาอาจจะนับน้อยกว่านั้นก็ได้เขาอาจจะนับที่ ตาประทับเข้าไทยของผู้เชิญ เขาอาจจะนับตรงนั้นก็ได้ครับอันนี้เราก็ไม่ได้ไปรู้สถานทูตขนาดนั้น ฉะนั้นก็ถ้าเอาตามที่ผู้เชิญมาจริงๆก็คือประมาณ9 เดือนก็ถือว่ายังโอเคนะ รู้จักกันสัก ประมาณ6 เดือนเป็นอย่างน้อยอ่ะเอาว่าก็โอเคแล้วก็เคยมาสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ครับก็คือเป็นเคสที่น่าจะปกตินะ แต่ว่าที่พิเศษก็คือเพราะว่าขอจาก UK ซึ่งซีเรียสเรื่องการเงินมากเท่านั้นเอง ครับส่วนอันนี้เรามีคำถามไหม ถ้าถามเรื่องวีซ่า ว่าทำอะไรว่ารับทำอะไรหรือเปล่าก็ติดต่อ gonoguide.com/support ได้นะครับ แล้วก็ รับแปลเอกสารอังกฤษเป็นไทยไหมคะ รับรองเอกสารไหมก็ติดต่อ gonoguide.com/visa นะครับพอดีเอาไม่ใช่คนตอบเอ้ยผิด ขออภัย เรื่องรับงานก็คือ gonoguide.com/support นะครับติดต่ออันนั้นได้เลย ติดตามคนไทยที่ไปทำงานที่ UK คือว่าก็เป็นเยี่ยมเยียนนั่นแหละวงเล็บเขามี work permit หรือยัง ถ้ามี work permit ก็เชิญได้ คือคนจะเชิญได้เนี่ยจะต้องมีสถานะที่จะอยู่ สามารถอยู่ระยะยาวในประเทศนั้นๆได้ ถ้าเกิดเขาแค่ไปทำงานสั้นๆไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> นักเรียนก็ไม่เกี่ยวฉะนั้นก็ ต้องมีขั้นต่ำก็คือมี บัตรประชาชนคือ resident permit หรือมีใบอนุญาตทำงานคือ work permit ก็จะเชิญได้ ก็เป็น visitor visa นี่แหละเหมือนที่เราพูดนี่แหละเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนครับ
หมายถึงว่าไปอยู่ด้วยกันนานๆเป็นปีๆอะไรอย่างนี้ไง
โอ้ถ้าสื่ออยู่นานขนาดนั้นคงไม่ได้อ่ะ ก็คือเป็น visitor visa ยังไงก็อยู่ได้ไม่เกิน6 เดือน เขาไม่ได้มีสถานะเป็นพลเมืองนี่ใช่ไหมแล้วก็เขาก็ไม่ได้เป็นคน UK ด้วยจะไปอยู่นานขนาดนั้นมันไม่ได้นะ โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยแล้วก็ถ้าติดตาม GoNoGuide ก็ดูได้ที่ gonoguide.com นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับไปแล้ว